สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ ไข่ฮ้างฮังพี่น้องจ๋า ไข่ไก่เด้นี่ บ่แม่นไข่ลูก ถ้าไข่ลูกมันจะเป็นเป็ดพี่น้องจ๋า อันนี้น้ำจิ้มจ้ะ ใส่พริกป่น เกลือ ชูรส พริกไทย ก็ได้เนาะพี่น้อง จิ้มแบบนี้ก็แซ่บพี่น้อง ไผบ่มักก็กินบ่ได้ละเจ้า มีกลิ่น กลิ่นของไข่เน่าแหมพี่น้อง ห่าลางหน่วยมันสิเป็นสีเขียวๆ คือไข่มันบ่ฟักแหมพี่น้อง เขาเจ้านึ่ง ปอกแล้วก็มาย่างไฟจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยบ่ได้กิน กินไก่ ไข่ฮ้างฮัง พ่อแม่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหน้าด้านหน้ามึน <laughs> อันนี้เป็นตัวพี่น้อง หาไข่ลูกไข่เป็ด ไปค่ำ เบิดก่อน ไปแต่เว็นสิได้กินอยู่ ก็เลยได้กินไข่ไก่ไข่ฮ้างฮังแทน บางคนท้องไส้บ่ดีก็กินบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้สิกิน คนก็แพ้ ได้กินก็สิกินบ่แซ่บแล้วเนาะ <laughs> ยายหนิงคอสกปรก กินได้หมดทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ เลาะซื้ออยู่ตลาดลาวพี่น้อง สามไฟแดง จากหม่องที่ยายหนิงอยู่ ผักแพรวนี่สิเข้ากัน แซ่บคือเก่าแล้วจ้ะ ขายของไปก็ลมวอยๆ พี่น้องจ้ะ ขนาดระยองเด้เนี่ย ช่วงบ่ายๆ ยายหนิงออกไปฝนตกมาลอกปอกแป๊ก 6 โมงไปแล้วลมบัดทีนี้ หนาวๆ ได้เสื้อกันหนาวไปใส่ คิดฮอดบ้านเด้ซั่นเนาะ บ้านเฮาก็เริ่มเกี่ยวข้าว เริ่มจะตัดอ้อยปลูกอ้อยพี่น้องจ้ะ คนก็ปลูกแล้วตั้งแต่ตุลา อันนี้ก็บ่ทันได้ห่างเทื่อดอกเนาะ ฮอดปีใหม่ยังปลูกได้อยู่ ทันสมัยพี่น้องจ้ะ มีบ่อบาดาล เกือบทุกเถียงทุกหม่อง รถปลูกยกร่อง โอ้ สบายซุมื้อนะ งามๆ พี่น้อง แจ่วกุ้งมา พี่น้องเห็นบ่จ้ะ 14 15 15 หน่วย หรือว่า 15 ฟองนั่นล่ะ ปิ้งกินช่วงฮ้อนๆ แซ่บ ไผบ่มักเมนูนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มันเป็นลูก ตัวนี้น้อย มันคนขี้เกียจกินบ่ได้ แข็งอันตัน ยำก็เสียงดังแน่ละเนาะพี่น้องจ้า ค่อยกินแซ่บ สิว่าคืออั่นเป็นบ่มีมารยาท อากาศเปลี่ยน หนาวก็รักษาสุขภาพ สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องจ้า เมืองนอกเมืองไทยเฮาก็ดี ต่างจังหวัด อยู่ภูกระดึง หนาวคักเขาเจ้าว่า ภูเรือ สีดำแบบนี้มันเป็นโตเด้อพี่น้องจ้ะ สีแบบนี้มันจะเป็นด้านๆ กลิ่นเหม็นแหน่จักหน่อย มันแซ่บพี่น้องจ้า ไข่ฮ้างฮัง ไข่เข้า ไข่เน่า <laughs> แล้วแต่สิเอิ้น ผักแพรว ซุปหน่อไม้ก็อร่อย เหลือหลายหน่วยพี่น้องจ้า อิ่มกินบ่เบิด เดี๋ยวกบเมืองศรีเพิ่นกินต่อ เทิงแซ่บเทิงเหม็น <laughs> กินเฮ็ดหยังยายหนิง ก็มันแซ่บเนาะจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ติดตามรับชมยายหนิงด้วยดีเสมอมา ให้กำลังแรงใจ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางไกลโทรมาหาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆ ก็ให้รักษาสุขภาพนะคะ ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ลาพี่ลาน้องนะคะ สวัสดีจ้า